วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ วันนี้เป๋นวันพระนะครับผม ตรงกับวันแรม 8 ค่ำ เดือน 11 เดือน 9 ใต้ วันนี้เป๋นวันชัยโชค วันอมฤตสิทธิโชคนะครับ วันบ่าเก๊าบ่าเก่าเปิ้นว่าวันเปิกสะแงะ วันใสเสีย ฟ้าตี๋แสง เสร็จเจ็ดนะครับ สำหรับเจ๊าวันนี้มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋น ขออนุญาตก้มผ่อปฏิทินสักหน่อยก็คงบ่ว่าหยังกั๋นแก๊เนาะ <laughs> ขอสุมาอภัยนะครับผมตี้ต้องก้มผ่อปฏิทินนะ สำหรับวันนี้วันพระนะครับ ก็ต้องขอกราบอนุโมทนากับทุกท่านตี้ไปทำบุญตักบาตรตี้วัดนะครับผม ต้องขอกราบอนุโมทนาตวยครับ สำหรับเจ๊าวันนี้ก็มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นในยามเจ๊าๆ เฮาจะเอาสาระสัพเพเหระอย่างต่างๆ เนี่ย เอามาอู้กั๋นในยามเจ๊าๆ นะครับ แต่วานี้นะครับผม ก็เนื่องจากอย่างตี้อู้นะ ไอ้เรื่องคอมมงคอมเมนต์นะ มาถึงต๋อนนี้มาโป๊ะแตกแล้วนะครับผม คือมันมีคอมเมนต์มานะ มีคอมเมนต์แบบคล้ายๆ ลักษณะก่อกวน มาพิมพ์แบบบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวอะ มาพิมพ์แบบคล้ายๆ มาพิมพ์แบบบูลลี่เฮาอะ คือนึกออกป่ะ คือวิดีโอของเฮาเนี่ยมันเป๋นคลิปกิ๋น แล้วเขาบอกว่าเขาพิมพ์แบบอู้บ่ฮู้เรื่องนะครับ อย่างก่อนเนี่ย อย่างบ่ใส่หื้อลูกก่อนจะได้ดูดี ผมก็งงนะครับ อย่างบ่ใส่หื้อลูกก่อนจะได้ดูดี คืออ่านบ่เข้าใจ๋ อ่านบ่เข้าใจ๋ แล้วสักพักก็พิมพ์มาแหมนะ พิมพ์มาแหมว่า ด้วยความเป๋นห่วงเป๋นใย อยากจะหื้อดูดี เอ๊ะ ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า อะหยังตี้มันดูดีครับ ผมงง นี่นะ อันนี้เล่าหื้อฟังก่อนนะครับ ปรากฏว่าผมเข้าไปเช็คผ่อตี้ในโปรไฟล์ของเขานะ จะมีฮูปธงเขมร <laughs> ฮูปธงเขมร แล้วก็หน้าต๋าน่าจะเป๋นคนบุคคลเขมรนั่นแหละ หรือว่าจะเป๋นใผอันนั้นเฮาก็บ่ฮู้ บ่แน่ใจ๋ แต่ว่าน่าจะเป๋นคนเขมรนั่นแหละ คือลักษณะก๋านพิมพ์เนี่ย พิมพ์ภาษาไทยพิมพ์แบบบ่ค่อยฮู้เรื่องนะ เนื่องจากคือคอนเทนต์ของผมบางคอนเทนต์นะ มันจะเกี่ยวกับเขมร แล้วก็ผมอู้อะหยังต่างๆ เรื่องเขมรนะ แล้วมีคนมาพิมพ์ก่อกวน อันนี้นี่คิดออกเลยว่า เอ๊ะ เป๋นเพราะเหตุใดนะ ก็เลยใจ๊วิธีบล็อกไปนะครับ บล็อกไป <laughs> เพราะว่าผ่อลักษณะก๋านพิมพ์แล้วเข้ามาก่อกวนบ่ดายนะ ก็เลยบล็อกไปครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็มาเล่าหื้อกั๋นฟังนะ ทุกๆ อย่างอะ มันล้วนเกิดขึ้นแต่เหตุนะ มันล้วนเกิดขึ้นแต่เหตุ แต่ว่าสิ่งเหล่าเนี้ยมันก็ย่อมเป๋นธรรมดานะ ย่อมเป๋นธรรมดา แต่ว่าอย่างผมเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะเป๋นคอนเทนต์อะหยังต่างๆ เนี่ย ผมก็บ่ได้ไปใส่ใจ๋นะครับ บ่ได้ไปใส่ใจ๋ใผ แล้วก็บ่เกยเข้าไปตี้ว่าจะไปมูลลี่ใผตวยนะครับ จะไปมูลลี่ใผตวย นอกจากผ่อแล้วมัน คือถ้ามันบ่ฮู้เรื่อง เฮาก็จะถามว่า มันเป๋นหนังอะหยังน้อ เข้ามาส่งก๋ำลังใจ๋เด้อ ในลักษณะก๋านพิมพ์นะครับผม บ่ได้ไปมูลลี่ใผนะ ในก๋านคอมเมนต์อย่างต่างๆ นะ แต่ถ้ามันออกลักษณะมูลลี่แล้วปุ๊บ มันดูบ่ดีนะครับ มันเป๋นก๋านมูลลี่นะ คือเหมือนสมมุติว่าเฮาไปหันเขาทำคลิปแล้วเขาทำผิดกฎอะหยังต่างๆ เนี่ย ตี้มันผิดกฎในก๋านสร้างรายได้ หรือว่าเฮาฮู้ว่าคลิปเนี้ยมัน เขาทำบ่เนียนอย่างเงี้ย เป๋นคลิปวิดีโอตัดต่อ แต่ว่ามันบางคนเขาก็พยายามจะพิมพ์ว่า มันเป๋นสิ่งตี้วิดีโอของเขานะถูกต้องนะครับผม อย่างเช่น วิดีโอตี้บ่าเดี่ยวนี้มันจะเป๋นคอนเทนต์ไปนักนะครับผม เพราะว่ามันมีเทคนิคก๋านตัดต่ออะหยัง เฮาต้องผ่อดีๆ นะ อย่างเช่นคลิปทหารตี้ไปกู้ระเบิดอะนะ ตี้ไปกู้ระเบิดแล้วก็ดึงออกมาอุ้มเล่นแล้วมันระเบิดนะครับ ระเบิดนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ เฮาลองกึ๊ดผ่อดีๆ นะครับผม ถ้ามันระเบิดขนาดนั้น เฮาหันเปลวไฟขนาดนั้นนะครับผม คือมือถือของเฮาเนี่ยมันจะต้านทานได้ก่อ ในก๋านตี้จะไปถ่ายระเบิดแบบนั้นน่ะ แล้วก็ระยะใก้ๆ ประชิดแบบนั้นน่ะ คนตี้ถ่ายนั้นน่ะก็คงจะบ่รอดด้วยซ้ำ แล้วมือถืออะคงจะแบบจะเละอะ นึกออกปะ ไอ้สะเก็ดระเบิดอย่างต่างๆ อะ อยู่ใก้ๆ มันก่อ อยู่ใก้ปุ๊บ ถ่ายออกไปปุ๊บ แล้วคนตี้กอบกู้ระเบิดอะ ก่ำลังดึงระเบิดออกมากอบกู้ แล้วก็มันระเบิดตุ้มเนี่ย มันเป๋นก๋านฉากตัดต่อระเบิดขึ้นมานะ ฉากตัดต่อระเบิดขึ้นมา อันนี้ก็เป๋นเทคนิคก๋านตัดต่อวิดีโออย่างต่างๆ นะ แล้วก็บางคนบอกว่า ตัดต่อออกมาแล้ว แล้วก็มาพิมพ์บอกว่า อะหยัง ก่อนตี้ทหารจะเสียชีวิตเนี่ย ไปกอบกู้ระเบิด คลิปวิดีโอนะ ไปกอบกู้ระเบิด แล้วก็ระเบิดมันทำงาน มันระเบิดขึ้นมาเนี่ย ในคลิปวิดีโอนั้นนะ ก็ในลักษณะ ก็คือถ้าเป๋นคอนเทนต์อันนั้นก็ มันก็บ่จะมีใผว่าหยังนะครับผม แต่ว่าถ้าพิมพ์ว่าพยายามบอกว่ามันเป๋นเรื่องจริงอย่างประมาณเนี้ย มันก็คงจะบ่ใจ้นะครับ ในก๋านตี้คอนเทนต์อะหยังต่างๆ นะครับ ในตี้เฮาไปผ่ออะ ข่าวอะหยังต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป๋นข่าวปลอมนักมากนะ ข่าวปลอมเนี่ยโคตรนัก แล้วส่วนใหญ่นะครับ ข่าวปลอมเรื่องเกี่ยวกับทหารเนี่ย ตั้งแต่ผมเสพมาเนี่ย หันมาเนี่ย ในสื่ออย่างต่างๆ เนี่ย ตี้ผ่านหูผ่านต๋ามานะ ข่าวปลอมของคนกัมพูชา ของคลิปวิดีโอของตี้เป๋นมีคนกัมพูชาเป๋นเจ้าของนี่นะ ตี้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องก๋านขัดแย้งทางทหารอย่างต่างๆ ของกัมพูชาเนี่ย จะทำคลิปออกมาหลอกลวงนักมาก เป๋นข่าวปลอมข่าวอย่างต่างๆ ออกมานักมากนะ ในลักษณะของเขมรต๋อนนี้เตรียมเต็มตี้ เตรียมรบเต็มตี้นะ เพราะว่าในก๋านทำของเขาก็คือ ในบริเวณแถบแนวชายแดนน่ะ แถบแนวชายแดนน่ะ เขาจะใจ๊หื้อประชาชนตี้อยู่แนวชายแดนเนี่ย อพยพหนีเข้าไปนะ เพื่อตี้เตรียมก๋านเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่แนวตะเข็บชายแดนเนี่ยหื้อมันโล่ง เตรียมพื้นที่พร้อมตี้จะทำก๋านใหญ่อย่างบางอย่างนะครับ ตี้จะทำก๋านใหญ่อย่างบางอย่าง อันนี้ก็ มันก็คงเป๋นตี้ชัดเจนประจักษ์แน่อยู่แล้วนะครับผมว่าลักษณะก๋านอู้ก๋านจ๋า ก๋านเจรจาอย่างนั้น กำอู้กำจ๋านั้นเจื้อบ่ได้สักอย่างเลยนะ เจื้อบ่ได้สักอย่าง ครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็ออกมาอู้จ๋าปราศรัยกั๋นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เฮาก็จะมาอู้กั๋นอย่างอี้ละนะครับผม ยามเจ๊าๆ นะ บ่ว่าจะเป๋นสาระครีเอเตอร์อย่างต่างๆ แล้วก็สาระตี้เฮาได้ฮับฮู้มา เฮาก็จะมาอู้กั๋นในยามเจ๊าๆ กับปี้ Nan Neng นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จะเอาสาระครีเอเตอร์เหียสักหน่อยนึ่งเนาะ วันนี้ก็ได้เข้าไปเช็คนะ เช็คในช่องแดง ก็เป๋นตี้น่าดีใจ๋นะครับผม เปิดสร้างรายได้ได้ประมาณกี่วันเนี่ย ผมเปิดสร้างรายได้ได้ประมาณอาทิตย์นึ่งนี่แก่ นี่บ่เถิงอาทิตย์นะครับผม ได้ประมาณ 4 วัน 5 วันนะ ได้ประมาณ 4 วัน 5 วัน แต่ว่ามันเป๋นสิ่งตี้ดีนะครับผม อันนี้ผมก็เอาตั๋วอย่างมาหื้อผ่อหน่อยนึ่งนะ อันนี้จะเป๋นจากช่องแดงนะ หลังจากเปิดก๋านสร้างรายได้แล้วอะเนี่ย แล้วเฮาเข้าไปโพสต์ เข้าไปอะหยัง แล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์นะ มีปฏิสัมพันธ์นี่คือจะใด คือเขาบ่จะได้บังคับนะครับ เฮาจะต้องไปผ่ออย่างเหมือนในช่อง เฟซบุ๊กแบบนี้นะ บ่ใจ้นะครับผม มันคนละอย่างกั๋น แต่ว่าในก๋านทำลักษณะก๋านทำคลิปทำอะหยังต่างๆ นะ ก็จะเป๋นออริจินอลคล้ายๆ กั๋นนะครับผม คือช่องของช่องแดงเนี่ย เขาก็จะบ่ชอบในเสียงเพลงเสียงตี้ติดลิขสิทธิ์เหมือนกั๋นนะครับผม อย่างเช่น เสียงเพลงเสียงต้องๆ ติ้งๆ ต้องๆ อะหยังตี้มันยาวๆ ในแอปอย่างต่างๆ ตี้เฮามาใส่ แล้วเฮาจะไปโพสต์ตี้ในช่องแดงนั้นน่ะ ช่องแดงก็คงจะฮู้นะครับว่ามันเป๋นช่องหยัง มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม ลิขสิทธิ์ของช่องแดงเนี่ยจะอันนี้มากกว่า เข้มงวด เข้มงวดนักมากนะ เข้มงวดนักมากนักจะใด คือบางเพลงบางสิ่งบางอย่างบางกรณีนะครับ เฮาเอาเพลงเอาเสียงเอฟเฟกต์อะหยังต่างๆ เนี่ย มาโพสต์ในช่องเฟซบุ๊กได้นะครับผม แต่ว่าเฮาเอาไปโพสต์ในช่องแดงบ่ได้นะ ดังนั้นเนี่ย ในก๋านทำคลิปทำอย่างต่างๆ นะ ถ้าหากใผยังตี้ยังใจ๊เสียงตี้บ่ใจ้ออริจินอลนะ อย่างเช่น ผมจะสมมุติง่ายๆ นะครับผม สำหรับตี้เวทีมวย นักมวยก่ำลังชกต่อยกั๋นอยู่ แล้วมีคนพากย์อย่างมันเลย มวยก็ก่ำลังมัน เสียงปี่ก๊องปี่พาทย์ก๋องของนักมวยนะ ก็ดังตึงม่วนขนาดนะครับผม แต่ว่าเสียงนั้นน่ะ มันไปเอามาจากแพลตฟอร์มอื่น อย่างเช่น ช่องแดง ช่องอย่างต่างๆ ตี้บ่มีโฆษณาคั่น หรือว่าอย่างต่างๆ นะ เอามาเปิด เปิดแล้วก็เอาไปประกอบในงานนั้น แล้วท่านไปถ่ายมาปุ๊บ มาโพสต์ บ่ว่าไลฟ์สดอะหยังต่างๆ มันจะเกิดก๋านติดลิขสิทธิ์ขึ้นมาทันทีจากเสียงเพลงตี้เฮาเอามาเปิดนะ เฮาเอามาเปิดประกอบในงานนี้ต่างๆ นะ แล้วบางคนถามว่า เอ้า มันติดลิขสิทธิ์แล้วเฮาเยียะใดเหรอ อันนี้ง่ายนิดเดียวนะครับผม เรื่องแรกเลยก็พากย์อย่างเดียว บ่ต้องไปเปิดเสียงเพลงนะ บ่ต้องไปเปิดเสียงเพลง ข้อตี้สอง ในก๋านถ่ายทำนั้น เฮาจะไปบังคับเปิ้นบ่ได้นะ เฮาจะไปบังคับเปิ้นบ่ได้ว่าห้ามเปิดเพลงนะ อันอี้ เพราะว่ามันเป๋นงาน มันเป๋นวิถีของงาน มันต้องใจ๊แสงสีเสียงในก๋านประโคม ในก๋านอึกทึกเพื่อหื้อคนนั้นน่ะมาผ่ออยู่แล้วนะครับผม ดังนั้น วิธีตี้ดีตี้สุดก็คือลบเสียงออก แล้วก็เอามาวิดีโอมาตัดต่อพากย์เองนะ พากย์เองดีที่สุดนะครับ ครับ สำหรับเจ๊าวันนี้ก็ออกมาแนะแนวทาง แล้วก็เอาสาระอะหยังต่างๆ ตี้พบเจอนั้นน่ะมาอู้กั๋น มาอู้จ๋าปราศรัยกั๋น แล้วก็เอาเนี่ยสิ่งดีๆ ออกมานะ มาหื้อกั๋นผ่อในช่องแดงนะ เปิดสร้างรายได้แล้วปุ๊บนะ มันยอดเหรียญมันขึ้นเร็วมากนะ ตอนนี้ 90 กว่าเหรียญแล้วก็ดีใจ๋ ดีใจ๋มากเลย ในช่องแดงนะครับผม แล้วก็ในช่องเฟซบุ๊กนี้ก็ยังรออยู่ เฮาก็ยังรอฟังข่าวดีอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวถ้าได้ฮับข่าวดีจะใดก็จะเอามาอัปเดตหื้อเจ้าปี้นายน้องได้ฮู้ หรือว่า FC ได้ฮู้ได้ฮับทราบกั๋นนะครับผม ครับ สำหรับยามเจ๊าวันนี้ก็ออกมาอู้จ๋าปราศรัยสัพเพเหระนะ ต่างๆ นานา ยิบๆ ย่อยๆ อันนั้นพ่อง อันนี้พ่องนะครับผม ก็จะต้องร่ำลากู้คนไปก่อนนะ ใผตี้เข้ามาผ่อก็จะได้ความฮู้นะครับ ได้ความฮู้เล็กๆ น้อยๆ อันมันจะมีเสริมไปในสาระอย่างต่างๆ นะ ในยามเจ๊าๆ ถ้าใผเปิดใจ๋ก็จะได้ฮับความฮู้ตี้น้อยตี้น้อยนะครับผม ในก๋านทำคลิปทำอย่างต่างๆ มันก็จะง่ายต่อเฮาในอนาคตนะครับ สำหรับสุดท้ายนี้ก็ต้องร่ำลากู้คนไปก่อนนะ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัย หิมะกล้าขึ้น โชคดีมีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันชุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีตุ๊กข์ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น ใผตี้มีสุข ขอหื้อสุขนั้นจงเพิ่มพูนทวีขึ้นมานะ เท่าตั๋วมากล้น ขอหื้อเจริญทางโลกและทางธรรมกู้หัวตั๋วคน กับผมปี้ Nan Neng ต้องร่ำลากู้คนไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นได้ในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ